สวัสดีค่ะ FC แม่เพิ่งไปรับเพชรกลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ เพชรครับ เพชรลูก โอ้ดูทำตาปิ๊บปิ๊บ คือคุณหมอให้กลับมารักษาตัวที่บ้านนะคะ แต่ว่า ก็ยังจะต้องพาเพชรไปพบคุณหมอทุกวันเพื่อฉีดยาจนกว่าเพชรจะหาย ต้องไปทุกวันนะคะ เพราะว่าณตอนนี้คือเพชรยังถ่ายเป็นมูกเลือดอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีอาเจียนอยู่ ซึ่งคุณหมอบอกแม่ว่าเมื่อไหร่ที่เพชรกินอาหารได้ กินน้ำได้ และเพชรไม่อาเจียนออกมานั่นแหละค่ะ เพชรถึงจะอยู่ในขั้นที่ปลอดภัยนะคะ แต่ณตอนนี้คือพอเพชรกินอะไรเข้าไป เพชรก็อ้วกออกมาค่ะ คุณหมอก็เลยต้องเปลี่ยนมาให้น้ำเกลือทางผิวหนังแทน เพราะว่า ให้น้ำเกลือทางเข้าทางเส้นเลือด แต่ปรากฏว่าเพชรกัดสายน้ำเกลือสักขาดกระจุยกระจาย กัดผ้าก๊อซที่พันเข็มเอาไว้หลุดลุ่ย ถอดเข็มออกมาตั้งเอดเลดอยู่ คือเริ่มมีฤทธิ์แล้วค่ะ ง่วง <laughs> คุณหมอก็เลยเปลี่ยนให้มาให้น้ำเกลือทางผิวหนังแทน แล้วก็ ให้แม่พาไปพบคุณหมอทุกวัน เพื่อฉีดยาตามอาการนะคะ ถ้ามีอาการอาเจียนก็ต้องฉีดยาแก้อาเจียน แต่คือยาฆ่าเชื้อนี่คือเป็นอะไรที่จะต้องฉีดทุกวันค่ะ จนกว่าเพชรจะหาย พร้อมกับยาบำรุง เพราะเพชรเป็นหลายอย่างนะคะ ในตัวของเขาอ่ะ เขาเป็นหลายอย่างค่ะตอนนี้ คือทั้ง เลือดจาง เกล็ดเลือดต่ำ ลำไส้อักเสบ พยาธิในเม็ดเลือด ที่รวมอยู่ในตัวของเพชรตอนนี้นะคะ ก็เลยทำให้ เพชรค่อนข้างอาการหนักอะค่ะ น่าสงสารมาก จริงๆคุณหมอก็ถามแม่แหละว่า จะแอดมิดต่อไหม แต่คือแบบแม่เป็นห่วงเขา และที่สำคัญก็คือ ไม่สามารถให้น้ำเกลือทางเส้นเลือดได้นะคะ เพราะว่า พอให้หลายๆวันเข้าเขารำคาญนะคะ เขากัดสายน้ำเกลือสักกระจุยกระจาย ก็เลยอ่ะแบบนั้นก็พามาบ้านดีกว่า ใช้วิธีการพาไปพบคุณหมอในแต่ละวันดีกว่าเนาะ แม่ก็ไม่อยากให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวด้วยแหละ อย่างน้อยอยู่บ้านเนี่ยคือแม่ก็คอยดูแลอยู่ <laughs> น่าสงสารนี่สายตานั้น นี่ก็ยังถ่ายเมื่อกี้เขาถ่ายนะคะ ตอนที่แม่พามาจากโรงพยาบาล นะคะที่ก้น ยังแดงๆอยู่เลยค่ะ ผอมแต่ว่ารู้สึกว่าดีขึ้นกว่าวันก่อนนะคะ สภาพเนี่ย แม่ก็อัปเดตอาการของเพชรให้ FC ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามมารับชมให้กำลังใจเพชรนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ